สวัสดีครับพบกับช่องนายน้อยนานาสาระอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ตอนเช้าของวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 นะครับเพื่อนๆ ก็เวลาประมาณ 2 โมงเช้านะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ ที่อากาศเย็นสบายนะครับประมาณ 18 องศานะครับเพื่อนๆ หมอกเยอะมากเลยนะครับ หมอกเยอะนะครับเยอะมาก นะครับ ที่แถวภาคอีสานนะครับภาคเหนือภาคอีสาน นะครับ ของผมก็จะอยู่ นะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภอโนนสัง นะครับ2 วันมาแล้วนะครับหมอกเยอะนะครับอากาศ เย็นสบาย เพื่อนๆที่อยู่ ภาคอื่นแถวจังหวัดอื่น สามารถ มาเที่ยวชมกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ที่แหล่งท่องเที่ยวก็ มีมากมายนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นสบาย ก็ วันหยุดก็ไม่มีอะไรนะครับเห็น บรรยากาศอากาศเย็นสบายก็ พาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้บอนสีเราจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ครับก็มาชมบอนสีของเรานะครับในวันที่ อากาศเย็น ในวันที่อากาศเย็นหมอกเยอะนะครับ บอนสีที่อยู่นอกตู้เราก็ ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โชคเก้าชั้นด่างนะครับเพื่อนๆ ชายชนของผมก็ ถึงแม้จะเหลือ2 ใบแต่ก็ ยังได้อยู่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไทยนิยม นะครับนอกตู้นะครับ สองฝั่งโขงก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับอากาศ นะครับ อยู่นอกตู้ได้สบายนะครับ การใบแข็งแรงนะครับสองฝั่งโขง นะครับ บางใหญ่นะครับบางใหญ่ ก็ได้สบายนะครับเลี้ยงนอกตู้ บางใหญ่นะครับ นางไหมนะครับ นางไหมนะครับ เป็นบอนที่แต่ก่อนนี้ นะครับก็เป็นกระแสเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบอนทั่วๆไปแล้วแต่น้องเขาก็ยังสวยงามนะครับ ไม่แพ้บอน เทพๆไปแล้ว นะครับทุกวันนี้นะครับ นอกตู้ยังได้สบายนะครับ ตอนเช้าอากาศดีมากนะครับ เพื่อนๆสนใจมาเที่ยว แถวจังหวัดหนองบัวลำพูเลย อุดรนี่ นะครับเชิญนะครับ อากาศกำลังดีช่วงนี้ นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ลง คลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศหน้าหนาวนะครับ ถึงวันหยุดนะครับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ มาชมในตู้กันนะครับเพื่อนๆในตู้นะครับ ตู้เดิมนะครับ นี่ในตู้โตเร็วมากนะครับศิลาหุ้มทองนะครับ นพเก้านะครับ ต้นนู้นก็นพเก้า เมืองเกาะเกร็ด ของผมเจออากาศเย็นๆเข้าไปนะครับ จะหลุดด่างไหมเนาะนะครับแต่เขาก็ออก นะครับ ด่างเหลืองนะครับหน้าหนาวนะครับ อันนี้ก็ศิลาหุ้มทองนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ ศิลาหุ้มทอง นะครับ จะโตช้าหน่อยนะครับบอนสีหน้าหนาวแต่ก็ยังถ้าอยู่ในตู้ก็ ยังได้อยู่นะครับ สิริพรนะครับ ทรัพย์เจริญนะครับเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ ด่างนะครับอีกใบหนึ่ง กำลังแทงขึ้นมานะครับ จะออกด่างด่างด่างชมพูชมพูนะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ อันนี้เศรษฐีพันล้านนะครับหลุดด่างเลยนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมา ต้องลุ้นกันต่อนะครับใบใหม่ จะด่างหรือเปล่านะครับ หลายต้นนะครับ หน้าหนาวถ้าอยู่ในตู้นี่เขาก็ยังโอเคอยู่นะครับ มาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ที่เพิ่ง ซื้อมาใหม่นะครับ ก็อันนี้เพิ่ง เห็นน้องเขาอยู่นอกตู้ไม่สวยนะครับก็เลยต้อง นะครับเอามาไว้ในตู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะขวานนะครับมะขวานรังสรรค์ นะครับ นี่ก็จะเป็นสักกนิมิตนะครับก็เพิ่งเอาเข้าตู้นะครับ อยู่นอกตู้เนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับเขาจะ ใบเขาจะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็ อัปสรสวรรค์นะครับ อัปสรสวรรค์ก็ ยังสวยดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับเพื่อนๆมีอยู่2ต้นนะครับ ทรงพุ่ม ก้านใบสั้นๆนะครับ ไม่ทิ้งใบนะครับเพื่อนๆสังเกตดูเขาไม่ค่อยทิ้งใบ นะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาที่เปลี่ยนกระถางนะครับ สวยมากเลยอัปสรสวรรค์ของผมนะครับ เพื่อนๆหามาสะสมก็ได้นะครับ นี่นิวเวฟนิวเวฟ นิวเวฟ อึ๊บ ตรงนี้ เพิ่งเอาเข้าตู้ได้อาทิตย์เดียวนะครับน้องก็กำลังแทงหลอดใหม่ นะครับนิวเวฟ นะครับสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชร ศิลาเพชรเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะครับ น้องก็สดชื่นดีนะครับ ศิลาเพชร นะครับอันนี้ตับเดือนกรกฎาคมนะครับกรกฎาคม นะครับ เปลี่ยนกระถางให้แล้วเหมือนกัน ฝั่งนู้นจะเป็น มณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆมณีล้อมเพชรนะครับ มณีล้อมเพชร นะครับ ก็ลุ้นนะครับใบใหม่ออกมาจะเป็นยังไง นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับวันหยุดแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์แนะนำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เพิ่ง หัดเลี้ยงหัดสะสมบอนสีนะครับ เพื่อนๆที่เป็นสาวกสายบอนสี ถ้ารับชมแล้วก็สามารถคอมเมนต์แนะนำ ให้ความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ นำคลิปบรรยากาศ ที่บ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพร้อมชมบอนสี นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย มีความสุขในการท่องเที่ยวในวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ